อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนน้อยทำสวนนะคะ มาค่ะ วันนี้น้อยจะพาทุกคนมาปลูกนะคะมะเดื่อฝรั่งที่ได้ทำการอนุบาลเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นกิ่งของมะเดื่อที่น้อยพาทุกคนตอนนะคะ แล้วก็อนุบาล ทิ้งไว้เป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือนนะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือนแล้วค่ะ ต้นเขาก็โตสมบูรณ์เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่มีกิ่งพันธุ์ละ ก็มีนี่ค่ะน้ำนะคะ น้ำเปล่า เนาะแล้วก็ เป็นดินนะคะ ดินที่เราหมักเอาไว้ผสมกับทรายนะคะ ดินทรายแล้วก็ เปลือกมะพร้าวสับที่ เรา ล้างน้ำแต่ว่าน้อยจะใช้วิธีการเปิดถุงกระสอบแล้วก็ปล่อยให้ฝนตกลงมานะคะ ให้ฝนชะล้างทิ้งไว้ประมาณ 1 เดือนเช่นกันนะคะ แล้วก็มี นี่นะคะ เป็นก้านของใบลานหรือว่าใบตาลน้อยก็ไม่รู้นะคะ อาเจกเขาปลูกแล้วทีนี้ก้านเขาร่วงลงมาค่ะ น้อยก็เลยตัดนะคะ ทุกคนแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะนำมารองก้นกระถางกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็น แหนแดงนะคะแหนแดงอสอนล่าไมโครฟิลล่านะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เปลือกมะพร้าวสับนะคะ เพียวๆเลย เราจะนำมา รองก้นกระถางนะคะ หลังจากที่เราใส่ กิ่งไม้ลงไปแล้ว เราก็จะใส่ นะคะ เปลือกมะพร้าวลงไปเนาะส่วน แหนแดงเนี่ยเราก็จะใส่ไป พร้อมกับ มะพร้าวสับเลยนะคะ เพื่อให้เขาได้เป็นปุ๋ยระยะยาวนะคะ พอ มะเดื่อฝรั่งเราลากยาวลงไปจนถึงขุยมะพร้าวด้านล่างแล้ว เขาก็จะได้กินในส่วนของแหนแดงที่ย่อยสลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ ไปทำกันเลย นี่ก็คือภาชนะที่ เราจะปลูกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นกระถางนะคะ กระถางนี้เป็นลายมังกรเนี่ยทนที่สุดเลยนะคะ ถ้าเราจะซื้อใช้เนี่ย น้อยแนะนำว่าเป็นกระถาง ดินเผาแบบนี้เขาจะเผาหลายรอบนะคะ ทุกคน ถ้าเป็น เผาที่ไม่เงาเงาอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะ ไม่หลายรอบราคาก็จะถูกกว่านี้นิดนึง แต่ถ้าเราซื้อแบบนี้จะได้ทนนะคะ หรือถ้าเป็นกระถางพลาสติกเนี่ยเราก็จะต้องซื้อบ่อยมากนะคะ อย่างนี้จะทนกว่านะคะ ราคาสูงนิดนึงเนาะ แต่คุ้มนะคะทุกคนนี่น้อยใช้มาเป็น10ปีแล้วนะคะเนี่ยเป็น10ปีแล้วค่ะ ตอนแรกเริ่มแรกเลยก็ใส่ลงไปเลยค่ะ กิ่งไม้เล็กๆที่เรามีนะคะทุกคน หาอะไรได้มีอะไร ลำของไผ่นะคะแต่ต้องแห้งก่อนนะทุกคนแห้ง กิ่งมงกิ่งไม้กิ่ง น้อยนากิ่งมะขามได้หมดเลยค่ะ นี่นะคะใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ นี่น้อยก็ตัดได้แค่นี้นะคะทุกคน ถ้าใครสามารถที่จะตัดได้เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเล็กมากเนี่ยเขาก็จะย่อยสลายเร็วนะคะดินก็จะยุบลงเร็วเนาะ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยว ที่ตัดตรงนี้ นี่ค่ะ ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แหนแดง แล้วก็ ดินนะคะ ดินที่ผสมทรายที่ผสม เปลือกมะพร้าวสับ นะคะทุกอย่างต้องหมักก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นนี่นะคะ นี่ มูลโคขุนนะคะที่น้อยก็ผสมไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวโรยด้านข้างนิดนึงนะคะทุกคน โรยเฉพาะด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็แหวกให้เป็นตรงกลางๆนิดนึงเนาะ เพื่อที่จะ ใส่ นี่นะคะ ต้นพันธุ์ของมะเดื่อเห็นไหมคะสวยแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะทุกคนดูสิคะ นี่ เรามาดูรากกันนะคะ รากยังไม่ทะลุถุงนะคะ นี่ค่ะ เห็นรากไหมคะ รากเดินมาถึงนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่รากยาวๆออกมาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถนำมาลงกระถางได้แล้วนะคะ นี่ ให้เขา มะเดื่อเนี่ยไม่ต้องปลูกเขาลึก ไม่ต้องปลูกให้เขาจมลงไป ลึกกว่า ขอบกระถางนะคะเพราะว่า เขาเหมือนจะชอบหากิน ผิวดินนะคะทุกคนนะคะเราก็ให้เขาเลยขึ้นมานิดนึงหรือเสมอก็ได้นะคะไม่ต้องลงไปต่ำเหมือนเราปลูกพืชชนิดอื่นนะคะ นี่ค่ะก็ใส่ดินลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใครที่ไม่มีพื้นที่ในการปลูกเราปลูกใส่กระถางแบบนี้เราก็ได้กินลูกได้กินผลนะคะ ทุกคนมะเดื่อฝรั่งพันธุ์อิรักกี้เนี่ยเขาจะติดผลเร็วแล้วก็ต้นแข็งแรงนะคะ อย่างที่น้อยเคยบอกนะคะ พันธุ์นี้จะเป็นที่นิยมแล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่นี่คะที่อยากจะ ลองปลูกหัดปลูกมะเดื่อฝรั่งนะคะ แล้วก็แนะนำพันธุ์นี้เลยค่ะ แข็งแรงมากนะคะ เดี๋ยวก็ยุบลงค่ะทุกคนใส่เยอะไม่เป็นไรเพราะว่า เป็นเปลือกมะพร้าวเยอะนะคะ ที่เราผสมเป็นเปลือกมะพร้าวเยอะนะคะ ใส่ เดี๋ยวก็ลดลงค่ะ ไม่นานนะคะรดน้ำนะคะ รดน้ำเล็กน้อยนะคะ มะเดื่อฝรั่งไม่ต้องการน้ำเยอะแต่ต้องการน้ำบ่อยๆ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะทุกคน นายก็ได้ นำมะเดื่อฝรั่งนะคะ ที่ใส่กระถางเรียบร้อยแล้วมาวาง ตรงบริเวณโรงจอดรถนะคะ ก็บังแดดบังฝนให้น้องนิดนึงเนาะช่วงนี้ช่วงฝนตก นะคะ น้ำท่วมก็ดูแลต้นไม้ในช่วงนี้นิดนึงนะคะสำหรับคนรักการปลูกเนาะ วันนี้น้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาดูมาชมมาช่วยน้อยปลูกมะเดื่อฝรั่งพันธุ์อิรักกี้นะคะ นี่ถ้าใครอยากปลูกนะคะ ก็ทักทายถามไถ่เข้ามาได้นะคะสำหรับกิ่งพันธุ์ของมะเดื่อฝรั่งนะคะ ไปแล้วจ้าขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ